ตำมาม่าครับตำปลาตำแรก
ยายลวกกิน
ตามมามาให้ไปโคกเลย
โอเค
ได้
ตำปลาโคกแต่ว่า
แซ่บ
ตำป่าโคกแล้วมาม่าทะเล
มา
หืม
เลย
จ้ะ ตรงนี้ไม่ได้
เอาอย่าง เอาส้มตำ ต้มมันนี่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เอาว่าน่ะ เอาอันนี้บอก
ต้มเหลือแต่ต้มกับเส้น
ต้มกับเส้นเอาว่ะ
ว่าสิว่า ว่าสิว่าโค้งละ
บ่มีบ่บ่บ่มีหมูป่นมีแต่ไก่บ่
อ้าวตัวนี้เอามามาห่อเดียวนี่นะ
เอามาขอบคุณ ฮะ อยู่ให้ร้านกินบ่มี ไว้วัน บ่มีหมูป่นบ่ล่ะ ร้านขอให้หมูจะเล่นในรถ
จะไก่ล้วนๆไก่ล้วนๆเลยจ้า
จะไก่ล้วนๆเลย
ขอพาไปกินไก่แอมซี่แล้วก็สิเลี้ยงอันนี้อีก
ล้างให้แล้ว อ๋อเป็นมากิน มันกดเสียบใส่หมู
ไปผม
อืม
ผมกันนะ ไปเช็ครถถึงเมื่อส่ง วันนี้ไปเลี้ยงแล้วไก่ที่นี่ตรงนั้นเลย ตู้อยู่เลยครับ ว่า ไปซื้อเขาแล้ว เอาไม่มีสีเหลือก็
ปรุงไหมคะ
อ่า
ปรุงอยู่บ่นะ
หั่นปรุงข้างหลังเลย
อืม
ใส่กินแซ่บ
อันนี้เป็น
มาขอซี่มือ
ตำ
มาม่าทะเล
มาม่าทะเล
มาขอซี่มือถือซ้ำ
ว่าจะถ่ายคลิปให้เพิ่นเอามือเจ้าของลงไปนำหั่น
มีสามตัวหน่อย
ลงดีๆแล้วแหละ
ลืมติ
กินอืม
สีแดงกันนะปาดออกไปกัน
กินไปเจอมือเด้
โอ้อันนี้จะแช่น้ำจนห่อนเลย
มันจะขม
โอเค
เออมันจะขมแก้ว สิบแล้วก็อะไรคะ
ตามตีนเลย
อืม เหลือโคกเหลือสุดท้ายย่าย
เอาน้ำเนี่ย ฮะ
ยายโศกดีที่สุด
บอก
ยายโศกดีเพราะ
โอ้กระโทษสั่งมาแต่บ้าน
จริงแล้วสุดท้ายพอดี
สิเมื่อแล้วต้องบอกว่าตามตีนไม่กินเลย
น้ำเท่าไหร่เนี่ย เก้าสามสิบ
เอาเท่าไหร่ สาม
อืม ยายลวกคืนให้ยายนะเหลือ
ออกงานบ่มาต่ำต้อยกันเลยล่ะ
อืมกำลัง
ตามรับจ้างได้หาตามรับ
ตำป่าครับตำป่า กระเทยก็ต้องกินตำป่า นี่ต้ม ตีนไก่ อืมเสียบครับ นะ ชอบอ่ะ ไม่ได้หลายครับวะ
เจ้าบาทก่อน
ชอบอ่ะ
ผู้ใดที่ขายได้เนี่ย
อันนี้ตำมาม่าครับ
อืม สาวาก็ซื้อเบิดปีแล้วเว้ยเนาะ
แล้ว ตำ มาม่าครับตำปลาตำเละ นี่ ตำมาม่าทะเลอืม อร่อย ทะเลด้วย อืม ตำปลา เค็มเค็ม
อืม
ตัวแซ่บอยู่ อันนี้ตำปลาพี่น้อง ตำปลาใส่หอยใส่หลีใส่ผักกาดดอง อืม อืม ต้มเลือดต้มเลือด เออต้มตีนไก่เอาผิด อืม ครับ